กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะยาสีฟัน G Herb นะฮะกลิ่นปากหินปูนฟันผุนะฮะคราบชากาแฟคราบพลักต่างๆเนี่ยหลุดออกอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าใช้เองรู้เองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยใช้ในระยะเวลาที่นานด้วยหลอดแค่นี้นะคุณผู้ชมหลอดใหญ่อยู่นะให้เยอะอยู่นะเต็มหลอดเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ใช้ได้ประมาณ3เดือนถ้าใช้คนเดียวแต่ถ้าเกิดใช้กันทั้งครอบครัวก็อยู่ประมาณ2เดือนกว่าๆนะคุณผู้ชมนะฮะใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะบางคนไม่รู้ไปใส่เยอะโอ้โหมันจะเย็นปากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่นิดเดียวแค่เมล็ดถั่วเขียวก็พอแล้วนะคะแต่โอมเขาไม่เหมือนคนอื่นเขาใส่เป็นเมล็ดถั่วดำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เย็นเลย ทำไมอ่ะ เออ
แปรงได้ตลอดเลยนะคะเช้าหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอนนะคะแต่พี่แปรง2รอบเพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันยังสะอาดอยู่นะคะ
อืม ครับ เออ
และที่สำคัญวันนี้มาพร้อมราคาหลักร้อยค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้1กล่องหรือ1หลอดนะขนาด120กรัมนะคุณผู้ชมใช้ได้นาน 2-3 เดือนอย่างที่บอกมันไปราคาหลอดละ230 บาทนะฮะกับ G Herb แต่วันนี้ G Herb จัดโปรพิเศษแล้วกันนะใครสนใจซื้อ5หลอดนะฮะราคาเหลือเพียงแค่
ค่ะ
1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับส่วนใครอยากจะเก็บเงินปลายทางนะฮะไม่เป็นไรเรามีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันแต่ขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30
ฮะ
บาทนะจ๊ะสนใจนะครับโทรได้เลยเบอร์นี้กับ
ฮะ
G Herb ครับ0957184624 หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยนะครับด้านนี้เลยด้านล่างแล้วนะครับ
รีบสั่งซื้อกันนะคุณผู้ชมนะใครที่ยังไม่เคยใช้ต้องลองสักหลอดหนึ่งแล้วคุณจะติดใจแล้วคุณจะทิ้งยาสีฟันเซ็ตเก่าของคุณไปเลยนะคะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยค่ะ
ครับ มาในช่วงนี้นะครับมาวันคันปากเราไปดูคุณอ๋อมสกาวใจฟ้องหมิ่นเกลียนคีย์บอร์ดครับเรียกค่าตกใจ2ล้านบาทเลยนะครับ
อืม สมควรค่ะ
ทางด้านของอ๋อมสกาวใจนักแสดงชื่อดังนะเดินทางพร้อมด้วยทางด้านของนายวิเชียรนะฮะเป็นทนายความส่วนตัวมายังศาลอาญามีนบุรีครับเพื่อยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ขอให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีถูกจำเลยใส่ความหมิ่นประมาททางสื่อออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
สืบเนื่องนะครับจากเมื่อปีที่แล้วแหละถ้าใครจำได้นะฮะแจ้งความเพื่อเอาผิดบุคคล4คนโพสต์ข้อความนะฮะลักษณะข่มขู่คุกคาม
เออ ฮะ
และด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ค่ะ
ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะฮะและทำให้ตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
เออ
เลยตัดสินใจนะครับแจ้งความเอาผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยแจ้งดำเนินคดีไว้ที่สน.ล่มเกล้าโดยคุณอ๋อมเองนะฮะจัดหนักเลยครับเกรียนคีย์บอร์ดเรียกค่าตกใจจุกๆไป2ล้านบาท
เออ
ด้านนักแสดงนะครับเปิดเผยว่า มีที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ก็ยังไม่เคยเจอคู่กรณีแต่มีคู่กรณีหลายรายที่มีการโทรศัพท์มาขอโทษครับแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากสำหรับบุคคลในวันนี้เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญนะพี่อ๋อมบอก
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็
เพราะมีการกล่าวหาร้ายแรง
สมควรฟ้องอ่ะ
รวมถึงการขู่ฆ่าด้วยนะฮะ
นี่ไงเขาบอกว่าอ่ะพูดง่ายๆนะ
ขออ่านแบบเป็นไอ้นี่ได้ปะล่ะแบบอ่านเป็นภาษาแบบไม่ต้องเซ็นเซอร์อะได้ไหม
ลองอ่านสิ
อ่ะมันจะมีคำอาจจะมีคำไม่สุภาพนิดหนึ่งแล้วกัน
อันนี้ เราอ่านเพราะว่ามันเป็นว่าฟ้องตามกฎเอาชัดๆหน่อยพี่ไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะบอกว่าอีอ๋อมมึงอยากตายไหม
อ่า เออ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เลยลูกมึงจะได้กำพร้าแม่ไงผัวมึงก็จะได้หาเมียใหม่
เออ เออ
ส่วนมึงก็ลงนรกเดี๋ยวมึงได้เจอกูนะจะเดี่ยวหรือหมู่ก็ได้นะอีกไม่นานกล้ามากแจ้งจับกูฟ้องกู
เออ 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 เออเออแล้วก็เนี่ยหมิ่นประมาทแล้วค่ะ
นี่นะครับก็เลยบอกแบบนี้เลย อย่างนี้โดนแน่นอนนะฮะที่เราอ่านนี่คือเป็นเคสให้คุณผู้ชมได้รู้นะ
หมิ่นประมาทใช่ นี่เขาหมิ่นประมาทแล้วก็คุกคาม
เขาบอกไม่ใจอ่อนและติดต่อทนายจัดการเรียกแน่นอนนะฮะ
เออจะฟ้องเลยค่ะ
แบบนี้ฟ้องได้แน่นอนชัวร์
ฟ้องได้ 1,000,000%
1,000,000%
1,000,000 นะคะแต่ว่ากลัวเขาจะไม่มาสิ
แล้วถ้าเรียก ก็เขาบอกยังไม่เคยเจอคู่กรณีคนไหนเลยมีแต่โทรศัพท์มาหาไง
นั่นแหละพวกนี้
จะมาขอโทษไง
ชอบไม่มาไงชอบไม่โผล่มาถาม
เก่งแต่ในคีย์บอร์ดไง
เออพอเอาจริงๆพอถูกฟ้องไปแล้วก็ไม่มาไงเออ
ครับ อย่างนี้ฟ้องได้แน่นอนนะฮะ
นะฮะโอมเคยเจอแบบคุกคามอย่างนี้บ้างไหม
ไม่มีส่วน
อีโอม
ไม่ส่วน
ตั้งแต่มึงเป็นตุ๊ด
ถ้าคุกคาม
เดี๋ยวนี้มึงสวยขึ้นนะ
<laughs>
มึงเซ็กซี่
ไม่มี
แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยได้ข่าวว่าคนจีบมึงเยอะก็อย่างว่านะมึงเป็นคนสวย
เออ เออ
เออมึงเซ็กซี่มาก
เออ
กูอยากจะให้มึงเนี่ยแต่งงานไวๆมีลูกไวๆกูจะไปงานแต่งงานมึงคิดถึงอีโอมเออ
เออ อ่า อืม เอออย่างนี้ไม่โดนหรอกเนาะ
ไม่โดนเพราะเขาชมมึงไงเขาชมมึงไง
อย่างนี้ไม่โดนชมไง เออ
เออ
พวกอีพวกไอ้นี่ถือว่าไม่ผิดใช่ไหมสมมติ
โอ้ ยได้สาระ
เออนะฮะก็ไม่โดนนะฮะ
อืม เออ
อ่ะแล้วสมมติว่าอย่างแบบไม่รู้จักแล้วทักมาแบบ คุยแบบพูดเกี่ยวกับเรื่องของ18บวกมาขอส่งไอ้นั่นมาส่งรูปไอ้นั่นมาแล้วขอของเราดูอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเสียเวลาเสียเวลา
ไม่ถ้าตามหลักฟ้องได้ไหมถ้าตามหลัก
โอมเสียเวลาตามหลักมันก็ทุกประเทศไทยเนี่ยกฎหมายคือการกล่าวหา
รู้แล้ว อืม
ระบบกล่าวหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ฟ้องได้ทุกเคสแหละ
เออแต่จะหนักจะเบาอีกเรื่องเนี้ย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามึงฟ้องไป <laughs> แล้วจู่ๆศาลยกฟ้องจากโจทก์กลายเป็นจำเลยเลยนะมึงแต่ของอ๋อมนี่เขาชัดเจนไง
อืม อ๋อมันขึ้นชัดเจนไง
มันชื่นชัดเจนว่าไปขู่เขาไงขู่ทำร้ายเขาขู่ทำร้ายลูกเขาทำร้ายอะไรอย่างนี้ตัวเขาจะฆ่าเขาไง
อืม อืมอืม
เขาฟ้องได้ไงแต่ของมึงอ่ะไม่ต้องไปฟ้องเขาหรอกเช่นประเภทว่าอยากให้น้องโอมอุดหนุนหน่อยพอดีพี่ขายขนเพชร
อืม อืม ครับ
เออช่วยซื้อสัก3 เส้นพี่ขายเส้นละ10
อ่ะ
บาทอย่างเงี้ย
จัดมาเลย100
เอออีโอมก็บอกว่าจัดมา200เซตเลยครับพี่เออโอมจะเอาไปต่อไป
โอ้โห ทำแพ้พิษ
ปลูกไป แหกไม่ใช่ไปเอาไปนี่ค่ะไปปักชำผม
อีเขาเอาผมด้านหลังไหมเขาไม่ได้เอาเอ้ยเขาไม่ได้เอา <laughs> ขอโทษเกือบเลย
อุบาท
ไม่ได้ขนเพชร
กูอุตส่าห์ใช้คำว่า diamond hair
<laughs> เกื อบเขาใช้ผมด้านหลังเซลล์ผมด้านหลังไปปัก
เออ ก็ใช้ได้ถ้าเกิดข้างหน้าอยากจะเป็นอยากเตี้ยข้างเนี้ยข้างหน้ามึงก็อยากโศกอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหอันนั้นมันไม่อยากกันดิแม่อันนั้นมันหยิกกันเลย
อันนั้นมันอยากโศกบ้ามันอยากโศกเนี่ยคล้ายๆข้างหน้ามึงเลยเนี่ยมึงไปปักมาใช่ไหม มึงไปแอบทำมาใช่ไหม
ใครจะบ้าเอาขนเพชรไปปักผมปลูกผม
เออ นั่นแหละปักที่ก็ปักที่หมอผมก็ปักปักปักลงไปอ่ะของอีโอ
ตอนดึงนี่โหคงเจ็บน่าดูเลยนะ
ไม่อ๋อเขาไม่ต้องดึงเขาชากเลย
โอ้โห อย่างเงี้ยฟุบมือดึงเงี้ยเลย
เออนั่นแหละนะคะโอมน่าจะทำนะแม่
ไม่เอา
อ๋อเคยมีคนมาขายของพวกนี้โอมเหรอ
ขาย
ขายขนเพชรจะส่งขนเพชรมาให้อะไรเงี้ย
เขาชอบส่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อุ้ยละอันดูสิเห็นไหมแล้วบอกว่าไม่
ไม่เราก็แค่ไม่คุยเราก็แค่ไม่ตอบไงเราก็บล็อกก็จบไง
อุ้ยโอมในใจมึงไงอุ้ยอยากรู้กูรู้อะ ในใจ
น่าเกลียด
ในใจมึงอยากรู้
จะอ้วก
อุ้ย แล้วมึงอ้วกสิมึงคิดว่ามึงจะอ้วกกับมึงอ้วกให้กูดูหน่อยสิ
<laughs> ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีอ้วก
จะอ้วกหรือจะอม
จะอ้วก
มึงเอาให้ได้สักอย่างนึงว่ามึงจะอ้วกหรือจะอม
จะอ้วก
เออ
นั่นแหละนะฮะ
แต่จริต
เดี๋ยวก็เจอเลยฟ้องเลยนะฮะ
ฟ้องไม่ได้เขาส่งมาเป็นของกำนัน
ทำไม
<laughs> ฟ้องไม่ได้
<laughs> เราก็เซ็นรับไป
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวว่ามีคนส่งมาจะเซ็นรับแล้วก็ส่งมาให้แม่
อะไรนะ
เดี๋ยวถ้ามีคน
ไม่เอาหรอกของกูถ้าใครจะส่งก็ส่งกูโดยตรงกูกลัวที่ส่งมาให้กูจะไม่ใช่ของเขาจะเป็นของมึงส่งมาให้กู
อุ้ย แหละ
กูจะอ้วก
<laughs> น่ะอ้วกสิอ่ะอ้วกสิอ่ะ
นะมึงรับได้ไหมกูอ้วกจริงๆนะ
<laughs> ไม่ดีว่าในรายการไม่เลิศนะฮะ
เออ อืม
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าคุณปราโมทวิเลปนะนะฮะโพสต์ตัดพ้อเรื่องอำนาจเงินลั่นต่อไปนี้จะเหี้ยแล้วนะฮะ
เออ โอ้ยตายแล้วโอ้ย
อันนี้ขออนุญาตอ่านตรงๆนะฮะ
กูตายแล้ว
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักร้องดังอย่างปราโมทวิเลปนะเองหรือว่านะคุณโมดหมีภูครับได้มีการโพสต์ข้อความระบายความอัดอั้นความรู้สึกผ่านเพจของตัวเอง
ค่ะ
บอกว่าสมัยนี้เนี่ยมันก็ต้องเงินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ทำไมโลกนี้มันขึ้นอยู่กับเงินวะ
ใช่ค่ะ
ใจคนเราเนี่ยจะกระจอกไปถึงไหนความชั่วร้ายแม่งอยู่ได้เพราะอำนาจเงินเพราะกูเนี่ยจะทำดีไปทำไม
ค่ะ เออ
ต่อไปนี้เดี๋ยวจะเหี้ยไปเลยดีกว่า
เออ
สำหรับข้อความดังกล่าวครับนี่เราอ่านเพราะว่าเขาโพสต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โพสต์ไปปุ๊บเนี่ยหากเจ้าตัวได้มีการเปิดเผยสาเหตุเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตเพราะเราอยู่ดีๆเขาโพสต์แบบนี้เราก็ไม่รู้ว่า สื่อถึงอะไรอะ
สื่อถึงอะไรใช่ไหมเออ
ไปเจออะไรมาไงเพราะว่า
มันก็ต้องเจอเดี๋ยวเจออย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าสิเพราะว่าสำหรับคุณปราโมทเองก็โด่งดังขึ้นมาจากการเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องวงหมีภู
เออ นักร้อง
ที่มีเพลงฮิตอย่างแค่บอกว่ารักเธอก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาเป็นศิลปิน
อ๋อ โอ้นานแล้วนะปราโมทวิเลปานะเนี่ย
เขาก็ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวไงหลังๆเนี่ยไง
ตั้งแต่สมัยแม่ยังเป็นนักศึกษาสาว
แม่เพลงใหม่ของเขาที่ดังๆก็คือคืนที่ดาวเต็มฟ้าเคยฟังป่ะ
เออใช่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 
แค่คนอีกคนเนี่ย่
ใช ใช่ใช่
คอยรักบังเกิดอะไรต่างๆเนี่ยดังหมดเลย
ใช่ใช่
สรุปว่าไม่รู้ว่าบอกว่าต่อไปนี้จะเลี่ยแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ
โอ้ยมึงอ่านเฮี้ยเมื่อกี้มึงก็เฮี้ยไปเลยไม่ต้องมานั่งดัดจริตพูดนู่นพูดนี่
เอาเลี่ยงนิดนึง
ไม่ต้องเลี่ยงแล้วระดับนี้แล้วระดับโอมแล้วไม่ต้องเลี่ยง
แล้ว ทำไม
โอ้ยอ่านมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วแหมมาตอนตบท้ายมาเลี้ยวอ่ะ
เอาเป็นคนดีไง
เออ
ตบท้ายด้วยคนดี
ไม่ดีหรอกค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดดีจริง ๆ นี่เลยต้อง G Herb นะคุณผู้ชมนะ ยาสีฟันสมุนไพร G Herb นะฮะกินปากหายแน่นอน
ครับ
100% นะฮะหินปูนหายแน่นอน
อืม
100% นะฮะ แล้วก็คราบพลัคคราบชากาแฟ อันนี้ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ อันนี้ไปแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ
อืม
แต่ว่าใส่แค่นิดเดียวนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ1หลอดราคา230 บาทนะครับและวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษกับยาสีฟัน G Herb ด้วยนะครับซื้อ5หลอดราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับใครสนใจโทรได้เลยคือเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ 0957184624 หรือนี่ครับมุมขวาหน้าจอ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยกับยาสีฟัน G Herb นะครับส่วนใครนะฮะที่อยากจะติดต่อโฆษณาเข้าในรายการเรานะครับโทรได้เลยนะครับ 0900899995 นะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ